เรื่องแซบๆยังมีเยอะนะครับผม ถ้าอยากรู้ต้องไปดูที่ YouTube วันบันเทิงครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
การทำร้ายร่างกายเรื่องของความรุนแรงเนี่ย ไม่มีอยู่แล้ว แล้วพอมันมีข่าวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ happy เรายังมีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่พี่จินแม่หนิงเองหรือว่าคนรอบข้างหนิงเองถามเยอะมากแต่ตัวหนิงเองเนี่ยหนิงมั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่หนิงอยู่แล้วนะคะจินค่อนข้างโมโหเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงมาตกที่เขาทั้งที่เขาไม่ทำอะไรแล้วเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆโดยเฉพาะคุณจินนี่ไม่มีทางเป็นแบบนี้แน่นอน
สยบรักร้าวอะไรบีบคอเมียเลย
ไม่มีจริงๆคู่หนิงไม่มีอะไรแบบนี้เลยแน่นอนคือจะเถียงกันจะทะเลาะกันอะไรยังไงก็แล้วแต่ในเรื่อง ของการทำร้ายร่างกายเรื่องของความรุนแรงเนี่ย ไม่มีอยู่แล้วคือถ้ามีเนี่ยมันอยู่กับมันไม่ได้ทุกวันนี้แล้วถ้าจะบีบจริงๆอะคงไม่ใช่เขาบีบหนิงไหม ใช่ไหมทุกคนก็จะเข้าใจว่าถ้าบีบจริงๆไม่ใช่เขาบีบหนิงหรอกน่าจะเป็นหนิงบีบเขามากกว่าอะไรเงี้ยแต่หนิงก็ไม่ได้ทำนะหนิงพูดเล่นค่ะ
แต่เราเจอโดน
คนมาถาม
เดี่ยวไปด้วยคนมาถามมาเยอะด้วยเหมือนกันนะ
ถามว่าเซ็งไหมก็เซ็งอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เอาจริงๆนะหลังๆหนิงก็พยายามที่จะยอมรับ ในความเป็นจริงของธรรมชาติของชีวิตคู่แล้วก็เรียกว่าปรับตัว จากสถานการณ์จริงและความเป็นจริงเยอะมากและหนิงว่าหนิงประคับประคองทุกอย่างแบบ ไปได้อย่างจะว่าสวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบก็ไม่ใช่แต่ถือว่ามันเป็นในทางที่หนิงพอใจแล้วหนิงก็มีความสุขกับมัน แล้วพอมันมีข่าวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ happy เพราะว่าส่วนที่ไม่ happy ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหนิงเบื่อข่าวหรืออะไรนะหนิงแค่รู้สึกว่าบางทีเนี่ย ตัวเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรายังมีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่พี่จินแม่หนิงเองหรือว่าคนรอบข้างหนิงเองที่พอเวลามีข่าวแบบนี้เนี่ยหนิงอะเฉยๆชินละที่จะตอบแต่ว่าคนรอบข้างที่เขาจะต้องมาตอบข่าวแทนหรือบางคนเขาเชื่อแบบนั้นแล้วผู้ใหญ่หรือพ่อแม่จะต้องมานั่งแบบ เขาไม่เข้าใจอะแล้วเราแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างเรามากกว่า
ไม่เฉพาะพี่หนิงที่โดนเนาะเพื่อน
ในแก๊งโดน
ในแก๊งก็ยังโดน
ก็คื
นะชื่อออกมาด้วย
อที่คุยกันนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่คุยกันอะไรเงี้ยทุกคนก็จะคิดเหมือนหนิงแหละว่า ถ้าโดนกับตัวเราเราเป็นดาราเราชินแล้วอะข่าวจะดีจะร้ายมีมาตลอดแต่มันไปโดนผลกระทบที่คนรอบๆข้างเขาจะต้องมานั่งตอบอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อย happy ตรงนี้
แสดงว่าข่าวก็ส่งผลกระทบกับพี่หนิงเหมือนกันคนก็มาถามเยอะ
ถามเยอะมากถามเยอะมากแต่ตัวหนิงเองเนี่ยหนิงมั่นใจอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่หนิงอยู่แล้วนะคะแต่ก็กลายเป็นว่า พอมันเป็นข่าวอย่างเงี้ยมันกระทบกับพ่อแม่ซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรุนแรงกลายเป็นว่าคนก็จะไปถามพ่อแม่ว่าพ่อแม่คุณจินอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้เขาเลี้ยงลูกเขามาเขาก็รู้เขาก็ไม่ได้ happy ที่จะตอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เวลาที่คนเข้ามาถามพี่หนิงพี่หนิงตอบพวกเขาไปว่ายังไง
เวลาคนมาถามหนิงถ้าเป็นหนิงนะหนิงก็จะตอบติดตลกขำๆสไตล์หนิงโอ้ยไม่หรอกถ้าเป็นคู่หนิงเนี่ยหนิงบีบคอมากกว่าอะไรเงี้ยหนิงจะติดตลกขำอย่างนั้นมากกว่า แต่ว่าพอคุยกันทุกคนก็จะรู้แล้วถ้าคนที่สนิทกับหนิงจริงๆนะที่อยู่รอบข้างจริงๆก็จะรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางโดยเฉพาะคุณจินนี่ไม่มีทางเป็นแบบนี้แน่นอนจินค่อนข้างโมโหเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงแบบ ถึงมาตกที่เขาทั้งที่เขาก็ ไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาก็อยู่ของเขาเฉยๆแล้วก็อย่างที่บอกเขาว่า ช่วงหลังมาเนี่ยเราต่างคนทั้งหนิงและจินพยายามที่จะปรับตัวแล้วพูดคุยกันกับสถานการณ์ที่มันยอมรับกันอะมากขึ้นแล้วมันเหมือนเรากำลังเดินไปได้ในทางที่กำลังแบบดีๆแล้วมันมีเรื่องแบบ ไม่ดีเข้ามาอีกอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ